ข้อความในคาถาธรรมบท ที่พระผู้มีพระภาคแสดงว่า เมื่อโลกสันนิวาต อันไฟลุกโพลงอยู่เป็นนิจพวกเธอจะยังจะมัวร่าเริงบันเทิงอะไรกันหนอว่างั้นเธอทั้งหลายอันความมืดปกคลุมแล้วทำไมจึงไม่แสวงหาประทีปเล่า เมื่อโลกสันนิวาตอันไฟลุกโพลงอยู่เป็นนิจนะ คำว่าโลกสันนิวาตนี่นะเป็นชื่อของใคร โลกสันนิวาตก็คือพวกเราทั้งหลายนั่นแหละคือโลกสันนิวาตแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะ ที่อยู่คือหมู่สัตว์คือโลกเนี่ยนะ ก็คือเราท่านทั้งหลายนั่นแหละ ไอ้โลกสันนิวาตอันนี้เนี่ยนะไฟลุกโพลงอยู่เป็นนิจเนี่ยนะไฟเนี่ยไม่มีดับเลยนะ มันลุกไหม้เพิบเพิบเพิบอยู่ คำว่าไฟในที่นี้เป็นชื่อของไฟกี่กอง ไฟสิบเอ็ดกองนะไฟสิบเอ็ดกองเนี่ยเผาอยู่ สิบเอ็ดกองก็คือไฟคือ ราคะเผาไฟคือโทสะเผาไฟคือโมหะเผา แล้วก็ไฟคือชาติชราพยาธิมรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาส เผาอยู่ แต่ไฟคือชาติเนี่ยนะ เหตุแห่งชาติก็กำลังเผาอยู่นะแต่ว่าตัวชาติก็เผามาแล้วนะชราและมรณะก็เผากันอยู่โทมนัสก็เป็นครั้งคราวนะ แต่ว่าราคะโทสะนี่ไม่ว่างเลยนะ ก็บอกว่าผู้เว้นแต่พระอรหันต์แล้วเนี่ยนะคนที่ไม่ถูกกิเลสเบียดเบียนนี่หาได้ยากนัก นะเพราะฉะนั้นไฟคือราคะโทสะโมหะเป็นต้นเนี่ยแผดเผาอยู่แบบนี้ตลอด ถ้าบอกว่าจิตใจเนี่ยก็ถูกไฟคือกิเลสแผดเผาอ่ะนะส่วนร่างกายก็ไฟคือชราพยาธิมรณะเป็นต้นเนี่ยเผาอยู่นะถูกเผาทั้งกายถูกเผาทั้งใจ อ่ะแล้วจะมัวร่าเริงบันเทิงอะไรกันอยู่ล่ะนะ แต่ขนาดนั้นก็ยังสนุกกันนะ บอกว่าจะมัวร่าเริงบันเทิงอะไรกันเนาะว่างั้นเถอะ ทีนี้ ไอ้ความมืดเนี่ยนะมันปกคลุมอยู่ตลอดนะขนาดไฟมันลุกแบบนี้ตลอดแต่มันมีความมืดหุ้มอยู่นะ มีความมืดห่อหุ้มอยู่ ทำไมไม่รีบแสวงหาประทีปล่ะ นี่ถ้าหากว่าเอาคาถานี้ประมวลเป็นอริยสัจได้ไหม โลกสันนิวาตอันไฟลุกโพลงอยู่เป็นนิจอันนี้ประกาศอะไร สัจจะอะไร ทุกขสัจ พร้อมทั้งทุกขลักษณะของทุกขสัจด้วยพูดถึงทุกขสัจพร้อมทุกขลักษณะและก็อนิจจลักษณะอนัตตลักษณะพร้อมกัน บอกว่าโลกสันนิวาตคือมูสัตว์มูสัตว์นี้เป็นชื่อของผู้ติดข้องในอุปาทานขันธ์ห้าก็คืออุปาทานขันธ์ห้านั่นแหละ อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้เนี่ยนะไฟคือราคะเป็นต้นแผดเผาตลอดจนถึงไฟคือชาติชรามรณะเป็นต้นเนี่ยนะแผดเผาชราพยาธิอันนั้นเป็นทุกขลักษณะที่ตรงๆมรณะเป็นอนิจจลักษณะเนี่ยนะไอ้ทั้งอนิจจและก็ทุกขลักษณะที่เป็นไปอย่างนี้แหละเป็น อนัตตลักษณะเนี่ยนะพระองค์พูดถึงทุกขสัจพร้อมทั้ง ลักษณะ แล้วก็บอกว่าพวกเธอยังจะมัวร่าเริงบันเทิงอะไรกันเนาะว่างั้น จะมัวเพลิดเพลินกันทำไม อันนี้เป็นพูดถึงสัจจะอะไร
สมุทัย
สมุทัยสัจนะนะมาพากันก่อสมุทัยไปทำอะไรกันอีกว่างั้นนะนะ เสร็จแล้วพระองค์ก็บอกว่าเธอทั้งหลายอันความมืดปกคลุมแล้วทำไมไม่แสวงหาประทีปเล่า คือปกติแล้วหมู่สัตว์เนี่ยถูกอวิชชาหุ้มห่ออยู่ขนาดเนี่ยทำไมไม่แสวงหาประทีปล่ะประทีปคืออะไร สัจจะอะไร ประทีปนะเป็นชื่อของมรรคสัจทำไมไม่แสวงหาประทีปล่ะพระองค์ก็พูดทุกขลักษณะ พูดทุกข์พร้อมทั้งลักษณะของทุกข์แล้วก็พูดถึงว่าปฏิเสธว่า ปฏิเสธสมุทัยนะไม่ควรก่อให้มันเกิด เพราะฉะนั้นในระหว่างเนี้ยควรภาคเพียรที่จะเจริญ อริยมรรคนะพันนิโรธสัจก็เป็นอันแสดงแล้วว่างั้นนะ ก็ไม่ไม่มีอะไรน่าเพลิดเพลินจริงๆนะ แต่ก็ในแต่ละสิ่งนะ เมื่อเราพูดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งคิดถึงอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ทุกๆครั้งพยายามประมวลลงสัจจะด้วย เออถ้าพูดถึงแก่เจ็บตายก็พูดถึงเออชรามรณะใช่ไหม ก็ให้นึกถึงชรามรณะสมุทัยด้วยเห็นไหมชรามรณะนิโรธแล้วก็ชรามรณะนิโรธคามินีปฏิปทานะก็ให้ให้นึกนึกไปอย่างนี้บ้างนะ เขาเรียกว่าให้มันสอกเข้าทางคำสอนเอาไว้บ้างก็ยังดีนะถึงว่าไม่ได้แทงตลอดเพ่ๆอะไรหรอกก็ยังไม่เป็นไร พุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้วถ้าเธอทั้งหลายจะคิดก็ควรคิดเรื่องนี้ทุกนี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเพราะอะไรเพราะว่าความคิดเหล่านี้เนี่ยนะเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์อยู่แล้วเนี่ยนะ